ครับสวัสดีครับพี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับวันนี้ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับวันออกพรรษานะครับ วันนี้ทีมงานร้านคำเจริญนะครับทีมงานหน้าตาดีโสดหนึ่งพันปีครับวันนี้ ถึงจุดหมายแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับช่างดำกำลังเอ่อหรือนั่งร้านอยู่ครับ วันนี้นำทีมโดยท่านมหาวิถีนะครับคนโสดคนโสดหนึ่งพันปีครับ พระอาจารย์ก็มาให้กำลังใจด้วยครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วพวกเราทีมงานร้านคำเจริญมาถึงจุดหมายแล้วครับวันนี้ ขอบคุณพี่น้องสายบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจ ให้กำลังใจให้กำลังทรัพย์มานะครับ ให้พวกเรา อ่า อ่าทำจนสำเร็จครับวันนี้สำหรับวัดขันติวนารามครับวัดป่าคำตะกร้านะครับเลยโรงพยาบาลมา
สตรีเหล็กสตรีเหล็ก
ฮะ
สตรีเหล็ก
วันนี้นำทีมครับท่านผู้ช่วยนูนนะครับนูนนำแท่งครับก็มาครับขอเสียงนะครับท่านผู้ช่วยครับ นะครับมาแล้วครับมาช่วยเป็นกำลังใจพี่ชายครับทีมงานสายบุญของเรา ตอนนี้ช่างแอดครับกำลังเก็บ กำลังเก็บสีนะครับเก็บ เก็บสีหลังคา เก็บสีหลังคาป้ายวัดขันติวนารามเนี่ยครับ เก็บสีอ่าช่างแอดขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงนะครับเนี่ยครับช่างสีกำลังทำสีวันนี้ก็วันสุดท้ายมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ขอบคุณนะครับไปยัง เสียเนกนะครับคุณเนกคุณอเนกปุริบูลนะครับก๊อกสองครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นพี่ชาย บอกว่าสียังไม่พออยู่ประมาณหนึ่งกระป๋องใหญ่นะครับ คุณเอกก็เลยซื้อมาให้เลยครับหนึ่งกระป๋องนะครับเนกทุกอย่างยี่สิบครับหน้าตลาดนะครับ และขอบคุณขอบคุณขอบคุณด้วยนะครับที่ มีจิตใจใส่ศรัทธานะครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ในการทำมาค้าขาย และก็ขอบคุณไปยัง พี่บุญแยงนะครับบ้านโนนสวนปอเอ้ยบ้าน บ้านบ้านบ่อพนานะครับบริจาคมา หนึ่งพัน บาทนะครับช่วย พี่บุญแยงนะครับพี่บุญแยง
แหม่ล้างดีๆแม่นี่แม่หือ
นาโศก ส่วนเงินที่เหลือนะครับก็วันนี้ก็จะมาสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับกับพระอาจารย์ นี่น้องเลื่อมน้องเลื่อมครับร้านเอ เอทีโมบายก็มาเดี๋ยวกำลังรวบรวมอยู่ครับว่าตังเหลือทางเอ่อ ที่พ่อแม่พี่น้องให้แรง สนับสนุนมาครับเหลือจากซื้อสี ก็จะมาสมทบทุนให้พระอาจารย์ สร้างโบสถ์นะครับโบสถ์วิหารที่วัดคันติวนารามครับ เพราะว่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับภารกิจของทาง ทีมงานร้านคำเจริญครับทีมงานหน้าตาดี ครับ น้องเลื่อมกำลังนับอยู่ครับได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
แปดพันแปดพันเจ็ดสิบเจ็ดบาท
รวมทั้งของพี่ด้วยหรือเปล่า
ของเจ้าสามร้อย
เป็นเท่าไหร่เป็นแปดพันสาม
แปดพันเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เป็นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ดบาท
สายเย่เท่าไหร่ของเย่มันเจ็ดพัน
ครับสาธุสาธุสาธุ
เจ็ดร้อย เจ็ดบาท
ทีมงานนะครับ ทุกคนครับ ครับ น้องขนและพระอาจารย์ด้วยครับ ครับ วันนี้พวกเราดีใจมากและภูมิใจครับ ที่ทำสำเร็จครับ ที่แรกคิด <laughs> พากันคิด คิดหน้าคิดหลังครับ โอ้เสร็จหมดเด้อ วันนี้ก็สำเร็จครับ ขอให้ทีมงานทุกๆคนนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ทางช่างดำก็เก็บนั่งร้านนะครับ เก็บนั่งร้าน เก็บทำความสะอาด ประตูโขง พรรษาหน้าเทศกาลพรรษาหน้าเจอกันใหม่ครับ นี่คือน้องดำครับ ช่างดำครับ ช่างดำออริช่างดำแบบโมดิฟายครับ ขอเสียงหนะครับ กำลังรื้อกำลังรื้อนั่งร้านครับ ครับ และก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านที่ พี่ๆน้องๆครับที่ช่วยสนับสนุน จนสำเร็จมาถึงทุกวันนี้จน เป็นหน้าเป็นตา จนสำเร็จครับจาก <laughs> ประตูที่มีแต่ ตะไคร่น้ำนะครับ ตอนนี้ สวยครับ สวยครับ สวยสวยสวยถึงใครจะว่าไม่สวยแต่ทีมงานของเราว่าสวยนะครับ <laughs> เพราะว่าพวกเราทำเอง <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เก็บ ช่างแอดนะครับ เก็บศาลาแล้วก็ถือว่าจบ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ทีแรกว่าจะทำเป็นป้ายแกรนิตให้ท่านอาจารย์แต่ กำลังทรัพย์ไม่ถึงครับเพราะต้นทุนสูง วันนี้ช่างแอดโอริโอก็เอารถแห่มาด้วยครับนี่ครับ หากพี่น้องท่านใดนะครับ ออกพรรษาแล้ว แต่งมีการมีงาน แต่งงานแต่งการขึ้นบ้านใหม่ เอ่อต่อทะเบียน ต่อทะเบียนอะไร <laughs> ก็มามาติดต่อได้ครับที่แอดออริโอนะครับ หรือว่าจะมาติดต่อที่ ร้านผมก็ได้ร้านคำเจริญครับสามแยกทางเข้าบึงโขงหลงนะครับ ครับ ครับทีมงานของเรา วันนี้เต็มที่ครับ เสร็จสิ้นภารกิจ ถวายเป็นกุศล ครับ สำหรับที่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพรรษาหน้าเทศกาลพรรษาหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ